สวัสดีมิตรรักแฟนจูจูสึไคเซ็นทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็มารีวิวไปทางด้านของสึคุโมะยูกินะตอนนี้อยู่ที่หนึ่งดาวรุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเอาจริงเนี่ยตัวฟรีตัว test เนี่ยมัน ห้าดาวรุ้งแล้วก็พลังเนี่ยประมาณล้านเก้าแต่ว่ามันไปได้ไม่ไม่หลายโหมดเท่านะเพราะว่า บางโหมดเนี่ยมันล็อกไว้ว่าเล่นได้แค่กี่ครั้งกี่ครั้งอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวก็คือหนึ่งดาวรุ้งแต่ว่าพลังแค่หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นกว่าๆนะแล้วก็เดี๋ยวจะต้นคลิปจะเป็นทางด้านของเอ่อก่อนจะไปรีวิวตัวละครเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เป็นทางด้านของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ การสุ่มอ่ะเออสุ่มสามร้อยโลเพราะว่าตัวละครเนี่ยผมสุ่มไปแล้วสามร้อยโลก็คือจบเอาแค่นี้พอสามร้อยโลแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือค่อยเก็บไว้ไปสุ่มเอ่อตัวละครหน้าแล้วกันนะแล้วก็เอาจริงเนี่ยมันมี skin มาแล้วนี่ก็คือเป็น skin อันนี้ skin ตัวละครนี่ ก็คือแอนิเมชันเอ่อต้องบอกว่าแอนิเมชันตัวละครปกติอ่ะมันไม่มีแต่ว่ามันมีแอนิเมชัน skin เออก็ยังถือว่าอ่ะโอเคยังถือว่ามีแอนิเมชัน skin มานะก็แต่วันเนี้ยยังไม่ได้เติมก็เดี๋ยวจะเติมพรุ่งนี้แต่ว่าวันเนี้ยจะมาทำการรีวิวก่อนแล้วก็เออเอาจริงเนี่ยมันยังไม่สุดหรอกเพราะว่าเทคนิคก็ยังไม่ได้ปลดสองอันนี้นะตัวละครไม่มีแล้วนะถ้าแสงหมดเกลี้ยงสต็อกเลย <laughs> ไม่เหลือเลยสักตัวนะเออก็เลยแบบอ่ะวันนี้เดี๋ยวมารีวิวนี้ก่อนเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ของเอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นของเกมยายบะก็คือพรุ่งนี้จะมีตัวละครใหม่เข้าของเซิร์ฟจีนจะเป็น ยู อาร์ อสูร พี่น้องดาคิเออก็คือดาคิกับกิทาโร่มาคู่กันเออเป็นตัวละคร ยู อาร์ ตัวใหม่นะแล้วก็ของเซิร์ฟ global เราเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของไคงาคุ ยู อาร์ นั่นเองนะเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รีวิวของยายบะสองตัวละครของสองเซิร์ฟไปแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราเอาเป็นอันนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูเอ่อคลิปการสุ่มก่อนเดี๋ยวผมตัดไว้ลงให้แล้วกันนะอ่ะโอเคไป โอเค นั่นแหละ ประมาณนั้นเลยสำหรับทางด้านของ สามร้อย โลนะ สามร้อย โลก็นั่นแหละ ไม่แน่ใจว่าเกลือ มันก็จะบอกว่าไม่เกลือก็ไม่เชิงนะ ต้องบอกว่าเกลือแหละนะ เพราะว่าบางอันเนี่ยมันได้ก่อนการันตีแค่ สิบ ยี่สิบ เศษเนี่ย เอ้ย สิบ ยี่สิบ โลก็ถือว่าเกลืออยู่นะ เพราะว่าเอาจริงเนี่ยเกมเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมานะ มีแค่โกโจมั้งที่ผมดวงดีสุดนะ สุ่มรวมๆเนี่ยน่าจะสัก แปดสิบ ตั๋วโกโจอาจารย์เนี่ย อาจารย์โกโจเนี่ยผมสุ่มประมาณ แปดสิบ ตัว ผมได้มาประมาณ สาม ตัวนะ เออ นั่นคือดวงดีสุดแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับทางด้านของสึคุโมะยูกินะ ก็เป็นตัวละครสายแท้งท่าแสงตัวแรกนะ เออ เป็นตัวละคร counter attack อ่ะ พวก skill เนี่ยไปอ่านกันเอาเองแล้วกันนะ มันค่อนข้างยาวนะ เออ แต่ว่าเอาเป็นหลักๆเนี่ย skill ulti ของมันเนี่ยก็คือมันต้องเก็บให้ได้ สิบ stack ก่อน แล้วมันจะทำการระเบิดสร้าง true damage ใส่คู่ต่อสู้นะ เออ มันจะไม่เหมือน ulti ตัวอื่นที่แบบว่าพอถึง turn ปุ๊บใช้ได้เลยอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างใช้ยากกว่าหน่อยนึงนะ ก็ใช้ยากกว่าเลยแหละ เออ แล้วก็มันจะมี passive ก็คือเมื่อตัวละครมันตายเนี่ย มันจะทำการปล่อย ulti ครั้งหนึ่งนะ เออ เท่านั้นแหละ อ่ะ ส่วนพวก item นี่ก็ใส่ของเซตประมาณนี้ เอาของเกโทมาใส่ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ ซิลนี้ใส่เป็นเรื่องของ เมื่อทำการ heal เออ มันจะทำการอ่ามีโอกาสล้าง ซี ซี เออ แล้วก็อันนี้เป็น crit resist นะ แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่มโอกาสหลบหลีกนะ แล้วก็โดน damage จากพวก strength กับ magic เบาลง แล้วก็เป็นการ counter attack เอ้ยไม่ใช่ เป็นการสะท้อน damage เออ แล้วก็เอ่อเทคนิคยังไม่ได้ปลดนะสปิริตอันนี้ใส่เป็นประมาณนี้ amulet ใส่เป็นอันนี้เป็นการ heal เอ่อมันบอกว่าเมื่อ heal แล้วจะได้โล่นะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าจะอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะโอเคมา วันนี้เดี๋ยวเราไป test กันเอาเป็น test arena ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไป test arena เดี๋ยว test arena แล้วก็ test หอคอย มา test arena อ่าคน refresh ไว้ก่อน เดี๋ยวหาคนที่แบบว่าสักใกล้ๆกันหน่อยนะ อันนี้มันเป็นรวมเซิร์ฟอ่าโอเค คนนี้พลังแปดล้านหนึ่งนะ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อันนี้ขอเปลี่ยนเอาเกโทออกแล้วก็ใส่เป็นสึคุโมะยูกิ ที่จริงเราต้องเอาโทจิออกด้วยนะ เอาโทจิออกแล้วก็ใส่เป็นทางด้านของเอ่อยูตะนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเราจะชนะหรือเปล่านะ เนี่ยที่จริงเราควรจะใส่เป็นทีมนี้เพราะมันจะได้เป็นแสงห้าตัวนี่ แสงห้าตัว อ่ะ ถ้าผมเอาทีมนี้ไปตีผมจะแพ้เปล่าวะ มันจะดูแบบตลกไปอะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะ อันนี้โกโจไว้นี่แล้วก็เอาเกโทอ่ะเดี๋ยวผมขอ test ทีมนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปตีกับคนอื่นที่พลังน้อยกว่านี้แล้วกัน เพราะว่าคนนี้มันก็ค่อนข้างตึงอยู่นะ อ่ะ มาลองดู เดี๋ยวตีแล้วมันจะ เดี๋ยวตีแพ้แล้วมันจะฮานะ อ่ะ มาดูก่อน โกโจตีไปปั๊บเขาให้ เกโทตีมา แล้วก็โกโจบลึ้มไปอีกทีนึง โอเค มา อันนี้คือซึคุโมะอ่ะ อันนี้เคาน์เตอร์นะ การเคาน์เตอร์มันจะเป็นการปล่อยชิกิงามิไปโจมตีนะ เนี่ย อันนี้คือการเคาน์เตอร์ เพราะถ้าโจมตีปกติมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง โอเค ตีมา อ่ะ อันนี้ตายเกิดหนึ่งครั้งจาก skill ของเกโท เฮ้ย เอามาคู่กับเกโทก็ไม่ค่อยดีดิ ปกติแล้วซูโม่ถ้าตายเนี่ยมันจะทำการใช้ ulti Black Hole นะ แต่ว่าอันนี้คือมีเกโทอยู่มันเลยตายเกิดไปนะ ก็เลยไม่ได้ใช้ ulti นะ อ่ะตีไปก่อน อ่านี่คือการตีปกตินะแบบเมื่อกี้คือการเข้าไปเตะ แต่ถ้าการเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยชิกิงามิอ่ะอย่างเงี้ยคือการเคาน์เตอร์ ถ้าตีปกติจะเป็นการไล่ไปเตะนะ อ่าโอเคเคาน์เตอร์ไปอีก มาตีมาโป่งเข้าไปอีก ตีเข้าไป แล้วก็ตีเข้าไป แล้วก็บลูเข้าไปอีกทีนึงโอ้อันนี้เอาจริงถ้าไม่มีเกตโทก็น่าจะมีโอกาสชนะได้อยู่นะ ตีมาก่อน ตีเข้าไปนะเดี๋ยวปรับทีมใหม่ก่อน เดี๋ยวผมขอเอาคนที่พลังต่ำกว่านี้หน่อยแล้วกัน หรือว่าเอาคนนี้เลยอ้าวเดี๋ยวเอา test เป็นคนนี้เลยแล้วกัน แต่ว่าเอาเกตโทออก แล้วก็เอายูตะเข้าแทน อ่ะ เอาไปทีมนี้เป็นทีมแสงล้วนนะนี่เลย แต่ว่าอันนี้ผมอยากเปลี่ยนหน่อย เอ่อ อันนี้เป็น stun ใช่ไหม ผมอยากเปลี่ยนเป็นกระต่ายกับนูเอะกระต่ายผมตอนนี้มันพลังเยอะกว่าหมาแล้วนะ เออ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้เป็นทีมแสงล้วนนะห้าตัว จะ work หรือเปล่าเนี่ย เราไม่มีเกตโทด้วย อ่ะ บูไปก่อน โอเค ตายไปหนึ่งเอ่อ ตายไปสองชีวิตแล้วพวกมัน แล้วก็เกโทครึ่งหลอด โอเค เคาน์เตอร์ไป มา ปาก็ให้ เฮ้ย อีกนิดนึง เฮ้ย โห หลบได้อีก อ่ะ เตะเข้าไป ตายปะ อืม ไม่ตาย ยังไม่ตาย ยังรอดอยู่ มา ยิงเข้าไป โป้งเข้าให้ เราจะตายปะเนี่ย สึคุโมะเราจะตาย เราจะได้เห็น ulti ของมันไหม <laughs> ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะได้เห็น ulti หรือเปล่านะ อ่ะ อัน skill เบิลมา โอเค เฮ้ย มันไม่ตายสักทีอ่ะ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ไปสองที หก stack ละ มันต้องสิบ stack อ่ะ มันถึงอย่างนี้เออเนี่ย น่าจะตายอยู่นะ ฮะ ไม่ตายเหรอ มันเกิดมาใหม่จาก skill อะไรอีกวะเนี่ย เลือดเต็มหลอดเลย สรุปแล้วเราจะไม่ได้เห็น ulti เลยเหรอนี่ โอเคอะเดี๋ยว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  ulti ไปเห็นใน อ่า เห็นในไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยว ulti ไปดูในหอคอยดีกว่านะ เอออันนี้เดี๋ยวขอเซตทีมใหม่ก่อน ทีมนี้ผมเกรงว่า มันจะไม่เก่งพอ เวลาเจอกับบางคนนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อน โอเค มา เดี๋ยวนะ มา เดี๋ยวเรามาดูในหอคอยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ เอ่อ เอเลดคอริเตอร์อันนี้มัน มันเป็นทีมเดี่ยว มันเลยดูไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูในหอคอยดีกว่า เดี๋ยวเขาจัดทีมก่อน หอคอยนี้มันค่อนข้างตึงมากนะ บอกเลยว่าตึงสุดๆ เนี่ย อย่างทีมหนึ่งเนี่ย ผมต้องใช้ตัวแบกแค่สองตัวนะ ต้องกระจายตัวแบกไป ถ้างั้นมันไม่ชนะ อ่ะ อันนี้ใช้ตัวแบกแค่ ต้องบอกว่าใช้ตัวแบกแค่ตัวเดียวนะ อีกตัวหนึ่งเป็น support เออ ที่เหลือก็เป็นประมาณเนี้ย เอ่อ ฮานามิก็จะบอกว่า แบกไหมมันก็ไม่ได้แบกขนาดนั้นนะ เอาจริงฮานามิสามารถขึ้นเป็น awake สองได้อยู่ แต่ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อน อ่ะ แล้วก็ทีมสอง ทีมสองก็ตัวแบกสองตัวเหมือนกัน และที่เหลือก็เป็นตัว support นะ มาทีมสาม ทีมสามก็ เอาจริงทีมสามเนี่ยตัวแบกหลักๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะบอกว่ายูตะแบกก็ดาวเยอะก็จริง แต่ว่า item พวกเนี้ยมันไม่ได้แน่นนะ item ยูตะผมไม่ได้ใส่แน่นมาเลย จะบอกว่าเป็นตัวแบกมันก็ไม่เชิง เออ แต่มันก็พอพอตีได้อะ อ่ะ ทีมจะเป็นประมาณนี้ละกัน มีเอ่อ tank support แล้วก็เป็น damage สามตัวนะ มา ลองดู เดี๋ยวเราจะมาดูทีมสุดท้ายนะ ทีม เอ้ย เดี๋ยวดูทีมแรกๆด้วยแล้วกันนะ ไม่เป็นไร จะดูด้วยว่ามันไหวหรือเปล่า โอเค ตีมา โอเค ไม่โดนโกโจ อ่ะ บลึ้มเข้าไป ตายไปสอง เอ้ย ตาย อันนี้มันตายไปหนึ่งตัวเนาะ ตายโกโจ แล้วก็อีกสองตัวใช้ตายเกิดไป นี่ โกโจให้บอกเลยตัวเดียวก็แบกได้ มันแรงเวอร์จริงๆนะ โกโจนักเรียนเนี่ย แรงแบบแรงมาก อ่ะ ยิงไปนี่น่าจะตายนะถ้าโดน โอเค ตายเลย มาตีเข้าไป ตีเข้าไป แล้วก็กลางโล่ ปั๊บเขาให้สลับตำแหน่ง อันนี้โดนใบไหมเนี่ย โอ้โห โดนใบด้วย โอเค ตีปกติตายไป ที่จริงถ้าไม่โดนใบเนี่ย น่าจะสบายกว่านี้อยู่ เพื่อเผลอจะแพ้ปะเนี่ย จะแพ้เอาปะเนี่ย โอ้โห โดนใบซ้ำอีก อ่า โอเค ตีปกติแทน โดนใบซ้ำซ้อนอีก เหลือตัวตัวกับโกโจอาจารย์เนี่ย ตอนถ้าถ้าแบบพลังเท่าๆกันอ่ะ ค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่ามันมีใบนะ อ่า โอเค ไม่โดน อันติไป โดนก็ อ่า โอเค คืนชีพได้หนึ่งชีวิต ยิงมา ปั๊บ โอเค อ่ะ เราเบิ้ลอีกทีหนึ่ง ถ้าโดนก็น่าจะตายเลยนะ เฮ้ย ไม่ตายว่ะ อ่ะ บลูเข้าไป โอเค ตาย ชนะ โอ้ ตอนแรกนึกว่าจะแพ้ มาทีมสอง โอเค บึ้มเข้าไป อ่า ใบไปตัวเดียว ใบแค่โกโจอย่างเดียว โอเค โทจิเอาให้ อันนี้ตัวแบกก็สองตัวนะ โกโจกับโทจิ แต่ว่ามัน เอ่อ พวกไอเทม พวกพลังเนี่ย มันไม่ได้เท่ากับโกโจนักเรียน โกโจนักเรียนผมพลังประมาณสามล้านหนึ่ง ส่วนไอ้สองตัวเนี้ยพลังประมาณตัวละสองล้านกว่า ก็เลยต้องใช้ตัวแบกสองตัวนะ เฉลี่ยเฉลี่ยลงมา แต่ว่าทีม เอาจริงทีมสองเนี่ยโอกาสชนะก็เยอะอยู่แล้ว โอกาสชนะเยอะ ไอตัวไอทีมที่มีโอกาสแพ้เนี่ยคือทีมที่สาม ทีมที่สามเนี่ยโอกาสแพ้เยอะ เพราะทีมมันไม่ได้แบบแบกจ๋าขนาดนั้นนะ ก็คือดาว อ่า ถ้าเป็นดาวตัวละครอ่ะ มัน ผมว่าทีมผมอ่ะ สามทีมอ่ะ ดาวตัวละครมันค่อนข้างโอเคแล้ว แต่ว่าพวกไอเทม พวก เอ่อ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ย พวก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไอพวกหินต่างๆ พวก rune พวก เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนพวกโอมามูริอะไรพวกเนี้ย มันยังไม่แน่นนะ เออ มันแน่นแค่ดาวตัวละครอย่างเดียว ก็เลยนั่นแหละ ค่อนข้างลำบากหน่อย ทีมอื่น โอเค อันนี้ชนะ มาดูทีมนี้ เนี่ยจะได้เห็น ulti ซึคุโมะตรงนี้แหละ <laughs> โอเค เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ไปอีก อ่ะ ตีมา โอเค ตีเข้าไป ทีมเนี้ย damage หลักก็จะเป็นยูตะนะ ตัวเดียว ยูตะตายก็โอกาสแพ้สูงมาก รอดไปเนี่ย โห หายไปสอง เคาน์เตอร์ไป เคาน์เตอร์ไปอีก โอเค นี่ อันเนี้ย ulti ระเบิด โป่ง เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ ประมาณแปดล้านปะ น่าจะประมาณนั้นนะ เป็น true damage แปดล้านนะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ตายนะ อ่ะ ยูตะยิงมาคืนบ้างแปดล้าน โอเค โกโจยิง ulti มาโอเค ก็แพ้เนี่ย จะบอกว่ามันไม่แรงก็ไม่เชิงนะเนี่ย ulti เก้าล้านนะเก้าล้านเจ็ด เออเนี่ยเห็นไหมเก้าล้านเจ็ด true damage นะส่วนยูตะเนี่ยแปดล้านกว่า ทั้งที่ ulti เท่าๆกันนะแล้วก็ยูตะดาวเยอะกว่าด้วยนะก็ ulti สึคุโมะเนี่ยมันใช้ค่อนข้างยากนะแต่ว่าค่อนข้างแรงมากๆใช้ยากมากนะแต่ว่ามันก็แรงมากเช่นเดียวกันนะก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลย ulti แค่รอบเดียวอันนี้คือ ulti จากการตายนะถ้าสมมุติว่า เราได้ใช้ ulti จากการเก็บ stack ครบเนี่ยมันก็จะ ulti รอบหนึ่งแล้วก็ตายก็ใช้อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็จะค่อนข้างแรงมากๆนะถ้าสมมติตีไปเอ่อรอบละสิบล้านเนี่ยสองรอบที่ใช้เนี่ยก็จะประมาณยี่สิบล้านนะมันแรงแรงแบบแรงมากนะเพราะมันเป็นสร้างความเสียหายหมู่แบบ true damage เออมันเลยแรงนะแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปมันใช้ค่อนข้างยากมาก <laughs> มันใช้ยากมากเออต้องบอกก่อนเลยอะเดี๋ยวเรามาดูทีมหนึ่งทีมหนึ่งอันนี้โกโจหกสิบสามล้านโอเคอีกฝั่งหนึ่งตีไปตัวละสิบล้านกว่าทีมที่สองเอ่อโกโจสิบห้าล้านแล้วก็โทจิยี่สิบเอ็ดล้านนะส่วนทีมสามก็เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะก็ ถามว่า นั่นแหละสรุปให้ก็คือตัวละครมันเก่งนะแต่ว่า ยาก <laughs> ต้องบอกว่าตัวละครมันเอ่อ skill เงื่อนไขในการใช้อะมันมันเยอะมันเยอะมันเยอะแรงจริงแต่เยอะเออ ถ้าแบบใครที่มาเล่นเอ่อใหม่ๆเนี่ยอยากลงทุนกับตัวละครนะผมแนะนำเลยโกโจนักเรียน <laughs> ไอตัวเคียเนี่ยแม่ง ง่ายมากเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่หาฟรีได้นะแลกรายวันได้แลกเอ่อจากร้านค้าได้อะ เอ่อไม่ใช่รายวันสิรายเดือนอะ อันนี้เดือนหนึ่งเนี่ยสามารถแลกตรงนี้ได้หนึ่งตัวเศษตรงเนี้ยได้จากการอ่าย่อยตัวละครอ่ะอันนี้สามารถแลกได้เดือนละหนึ่งตัวแล้วก็มันจะมี point shop ตรงนี้ shop อันเนี้ยมันจะสามารถแลกได้ สองพัน แต้มต่อห้าเศษซึ่งแต้มเนี่ยหาจากการสุ่มอันนี้เวลาเราสุ่มอันเนี้ยเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้แต้มเรื่อยๆนะผมไม่แน่ใจว่ามันนับกี่แต้มนะอันเนี้ยก็สามารถมาแลกได้ เราสามารถแลกมาแลกได้อันนี้แล้วก็เอ่อมันจะมีให้จากอันไหนอีกวะผมจำไม่ได้ โกโจเหมือนจะมีแค่เดือนละตัวปะเออโกโจน่าจะมีแค่เดือนละตัวนะมีให้ได้แค่เดือนละตัวประมาณนี้แล้วก็เอ่อในพวกอันนี้ buy box ระดับ advance เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีโอกาสออกนี่โกโจด้วยโกโจซุคุนะเกโทแล้วก็ยูตะอันนี้ก็จะสามารถมีโอกาสออกได้นะแล้วก็ summon เอ่อ faction ตรงนี้มันก็จะมีโอกาสออกตัวละครถ้าเราสุ่มครบเนี่ยหรือไม่ก็ออกก่อนการันตีเนี่ยมันก็จะมีโอกาสออกเอ่อ โกโจแล้วก็ shop ตรงนี้ก็สามารถแลกโกโจได้นะก็คือมันเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็สามารถแลกได้ค่อนข้างเยอะเออแล้วก็อันนี้ ใน อันเนี้ยเศษเอ่อเศษตัวละครนี่เศษอันนี้เศษอันนี้มันก็มีโอกาสออกโกโจนี่เห็นไหม เออ ก็คือมันคือตัวฟรี เอ่อ ตัวฟรีตัวที่เข้าตั้งแต่ต้นเกมที่เก่งมากๆ ถ้าจากที่ดูใน เอ่อ ในคลิปที่ผมตี เอ่อ ตีหอคอยตีอะไรพวกเนี้ย damage มันจะค่อนข้างแรงเวอร์มากนะ แต่ว่าข้อเสียของตัวละครเนี่ยก็คือ เวลาเราใช้ skill บูเนี่ย มันจะหักเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเสริม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เล่นโกโจร่างนี้นะ ผมแนะนำให้ปลดอันนี้ เทคนิคอันสุดท้าย ปลดได้ตอน ห้า ดาว ห้า ดาวรุ้ง เออ เราต้องทำ ห้า ดาวรุ้งก่อน แล้วเราสามารถปลดช่องนี้ได้ ซึ่งอันเนี้ยใส่เป็น life steal ก็คือการดูดเลือด เออ อันนี้คือเลเวลหนึ่งนะ ดูดเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่อนข้างดีมาก เพราะเวลาเราใช้ skill เนี่ย มันจะหักเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเนี่ย เราก็ได้ดูดเลือดตรงเนี้ยขึ้นมาเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันดูดมา สี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ หรือว่าดูดมากกว่านี้นะ เออ เนี่ย เอาเป็นว่ามันสามารถดูด damage มาให้ได้ เท่ากับว่าตัวละครเราเนี่ย มันก็ยังพอเลี้ยงเลือดต่อไปได้อีกนั่นเองนะ เออ อันนี้คือเก่งมากอะ ตอนนี้พลังอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแล้วนะ ก็มาค่อนข้างเยอะอยู่ ส่วนอันดับสองของทีมเนี่ย เดี๋ยวนะ ยูตะ สองล้าน อันนี้ล้านสี่ อ่า คุรุสุล้านหก โทจิ สองล้านสอง โกโจล้านเก้า เออ มีแค่โกโจนักเรียนเนี่ยที่มันไปแบบไปเวอร์มากนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครฟรี หาง่ายนะ <laughs> บอกกันเลยว่าตัวละครมันหาง่ายก็เลยสามารถอัพไปได้ค่อนข้างไกลนะ แล้วก็ลงทุนกับตัวมันเนี่ยค่อนข้างคุ้มอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวอื่นก็เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว เอ่อ ยูกิเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงตอน ตอนที่ปลดเทคนิคอีกสองอันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวปลดเทคนิคสองอันเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวรอบหน้าเป็นรีวิวพร้อม skin ตัวละครนะ นี่ นี่ skin ตัวละครจะเป็นประมาณนี้ ก็ปกติจะเป็นการูด้าเป็นชิกิเมียนี้ แต่ว่าพอใส่ skin ปุ๊บก็จะเป็นแบบธีมเหมือนแม่มดนะ เออ เป็นเหมือนแม่มด แล้วก็จากการูด้าเนี่ยก็จะกลายเป็นหนวดปลาหมึกแทน เออ โอเค ประมาณนี้ เอฟเฟกต์ skin ได้ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อพรุ่งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมเจ็ดวันอันนี้ อืม แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้รีวิวยูกินะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีของยายบะก่อน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค คลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย เพจเบื้องขวาแล้วกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม